สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่า AngelNumber 1111 เนี่ยต้องการสื่อสารอะไรถึงเพื่อนๆเนาะ ก็คลิปนี้เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ ขอให้ทุกคนใช้ วิจารณญาณในการรับชมเนาะ แล้วก็ ใครที่อยากจะ ดูดวงปรึกษาสอบถามพูดคุย ก็ติดต่อมาทางช่องทางไลน์ได้นะคะที่เราได้ลงข้อมูลไว้ให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะก็เดี๋ยวขอเช็คค่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะว่ามีพลังงานรูปแบบไหนบ้างเป็นพลังงานของใครบ้างเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็คอมเมนต์ ก็ทุกๆการ support เนาะก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ จะพยายามนำเสนอแต่สิ่งดีๆเนาะ ก็รับพลังงานบวกรับพลังงานดีๆกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ทั้งหมด3ใบก่อนเนาะ ขออนุญาตนะคะ อัศวินถือถ้วย ราชา ถือไม้ แล้วก็7ไม้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอปรับกล้องก่อน พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคนที่ จิตใจดี มีเสน่ห์ กล้าคิดกล้าทำ กล้าสู้ กล้าไฟ แล้วก็เป็นคนที่ขยัน เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ เริ่ม คือถ้าคิดที่จะทำอะไร ใหม่ๆขึ้นมา หรือว่าเรียกโปรเจกต์ก็ได้นะคะ ก็จะทำขึ้นมาเลย แล้วก็ มองดูว่าคิดเริ่มทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย คือประสบความสำเร็จ ทุกๆอย่าง แล้วก็มองดูว่าเป็นคนที่มีความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยตัวเอง ก็คือ เป็นคนที่ทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองประมาณนี้เนาะ ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะในระดับหนึ่ง มันอาจจะเป็น เพศใดก็ได้นะคะ อันนี้เราพูดเป็นถึงพลังงานเนาะ เพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็มีพลังงานแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ราศี ธาตุที่เด่นก็จะมีธาตุไม้กับ ธาตุน้ำ แต่ว่าถ้า ธาตุหรือราศีลัคนาไม่ตรงอะไรเงี้ยก็ดูกันได้เนาะ เพราะว่าบางทีมันก็ เป็นพลังงานโดยรวมอะค่ะ อย่างที่บอก เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า นางฟ้าต้องการจะสื่อสาร ต้องการจะบอกอะไร ก็น้อมรับพลังงานดีๆ ก็ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ก็เป็นพลังงานของพวกคุณนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากเนาะ เราคิดดีทำดีมันก็มีแต่เรื่องดีๆเข้าหาตัวพวกเรานี่แหละ ขอ6ใบก่อนนะคะ อัศวิน เอ้ยไม่ใช่สิ 7ดาบ สเตน เด็กถือถ้วย 9ไม้ 8ดาบ เอ้ย ขอโทษค่ะ 9ดาบ แล้วก็9ถ้วย ใต้สำรับเป็น7ถ้วยเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจากใบแรกก่อนเลย 5ดาบ นี่นะ มองดูว่า ใครก็ตามที่ยังลังเลไม่กล้า ไม่กล้าตัดสินใจยังสงสัย ยังภาวะพะวงมีความคิดที่จะไปก็ไม่กล้า ตัดสินใจไม่กล้าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆก็ได้เนาะ นางฟ้าบอกให้ตัดสินใจได้แล้วนะ คุณทำได้ คุณเก่ง คุณมีความ เมตตาโอบอ้อมอารี เป็นคนที่ มีบุญบารมีเยอะ ใคร ที่มาเจอคุณเนี่ยเขาก็จะให้ความเคารพความยำเกรง มีเสน่ห์ในตัวเอง คือสามารถดึงดูดให้ผู้คนรอบข้างเชื่อแล้วก็ เข้าหาคุณได้ ส่วนเด็กถือถ้วย มองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็เติมเต็มให้กับตัวเองได้แล้ว สามารถ อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ง้อใครไม่ได้ พึ่งพาใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด เป็นคน จิตใจดีมีความเป็นเด็ก มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนขยันนะ ผ่านอะไรมาเยอะ ทำอะไรมาตั้งหลายอย่าง แต่คุณก็เป็นคนที่สู้ พร้อมไฟ จากที่เห็น ไม้ข้างหลังเนี่ยคือคุณผ่านอะไรมาเยอะนะ แต่คุณก็สู้คุณก็มีความสุข มันอาจจะมีความ เจ็บปวดเสียใจ กับสิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะ การทำธุรกิจที่ ล้มเหลว แล้วคุณอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆด้วยความที่คุณมีความหลัง มีเรื่องราวในอดีตเนาะมันก็เลยทำให้คุณไม่กล้า แต่ไพ่อะบอกว่าตอนเนี้ยคุณอะ เดินหน้าต่อได้เลย คุณไม่ต้องคิดถึงเรื่องความหลังหลังจากเนี้ย คุณจะหลุดออกจากสภาวะ เรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจทั้งหมด เพราะคุณทำเงินได้ด้วยตัวเอง เก้าถ้วย บ่งบอกว่าคุณ จะ มีเงินมีทองมี อะไรหลายๆอย่างที่สร้างด้วยตัวเองอะค่ะคุณจะมีทั้งหมด มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คุณ ได้เลือก ในที่เนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของงานหรืออะไรนะมันเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินเข้ามา อย่างมากมายมี ให้คุณหยิบใช้ แบบไม่ขาดมือเลยเพราะมันขึ้นไพ่7ถ้วย นี่เนาะนี่เป็นไพ่ใต้สำรับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่านางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับเราอีก ใครที่อยากเช็คค่าพลังงานทักมาในไลน์ได้นะคะ ก็เราจะมีบอกข้อมูลไว้เนาะว่าจะดูแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยดูแบบข้อความดูแบบโทร เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะ ขอเปิดเพิ่มอีก6ใบ มันขึ้น2ถ้วย5เหรียญ เด็กถือดาบเดวิล8ไม้ The Wheel of Fortune ไพ่ดีมากเลย แล้วก็ใต้สำรับเป็น4ดาบ เดี๋ยวเรามาถอดความหมายของ2ถ้วยก่อนเนาะ เรามองถึง คุณจะไม่ได้เจอในเรื่องของการงานการเงินอย่างเดียวนะที่มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามามันจะมีเรื่องของความรัก ความรักคนที่เป็นคู่กัน เนื้อคู่กันก็ได้นะ เป็นคนที่มีอะไรเหมือนกันคิด พูดกระทำความชอบอะไรอย่างเงี้ย จะเหมือนกัน คุณจะได้เจอคนคนนี้นะ เราไม่ขอพูดถึงในเรื่องของทวินเฟม ขอเป็นพูด ถึงในเรื่องของ เนื้อคู่ดีกว่า คนคนเนี้ย เขาจะ มาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน การงานความเป็นอยู่ช่วยในเรื่องของความคิด อย่างคุณทำธุรกิจแล้ว เขาจะ มาช่วยคุณคิดหรือช่วย แบ่งเบาภาระช่วย แก้ปัญหาเรื่องหน้าที่การงานอะไรเงี้ยคนคนนี้จะเข้ามา เขา จะเข้ามาทำให้คุณกระจ่าง ในเรื่องความเป็นอยู่ในเรื่องความคิด บางทีอ่ะคุณไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยัง ไม่สมดุลในการดำรงชีวิตบางอย่างคนคนนี้เข้ามาจะทำให้คุณอ่ะ กระจ่างมากขึ้น ลักษณะของเขาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ ดูเด็กนะแต่ว่ามีไฟมี passion กล้าคิดกล้าทำออกจะดูยิงๆหน่อยแต่ก็ เป็นคนเก่ง มีเสน่ห์ แล้วก็ กล้าคิดกล้าตัดสินใจอะไรเงี้ยคนที่เป็น คล้ายๆ คือมีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะแต่คือความมั่นใจของเขาอะคือมันก็ เป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเขา เพราะเขาเก่งจริงๆกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนไพ่เดวิลวันเนี้ย เรามองถึงในเรื่องของ มันไม่ได้เป็นเรื่องของเวรกรรมนะทุกคนมันพูดถึงในเรื่องของ ถ้าได้เจอกันแล้วจะมีความ คลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ลุ่มหลงกัน ตัดกันไม่ขาดต่อให้มีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ยังอยู่กับเรา ส่วนไพ่ แปดไม้เนี่ย เรามองว่าเขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว กรณีที่เจอกันแล้วแล้วได้มีการ ติดต่อพูดคุยในเรื่องของการงานเนาะ เขาก็จะติดต่อมาอย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ ก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็ว คนคนเนี้ยเขา เป็น คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้นะเป็นโชคชะตาที่ต้องได้มาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่มันเป็นเรื่องที่ดี มันไม่ใช่บททดสอบ คนคนเนี้ยเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนๆนะ ตอนเนี้ยขอให้เพื่อนๆเนี่ยคนที่มารับฟังคลิปเนี่ย พักผ่อนพักใจพักกายให้เต็มที่เลยไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลว่าสิ่งที่ทำไป ลงมือทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะมา ส่งเสริมเราช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพวัตถุสิ่งของหรือแม้แต่พลังงานเราจะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ใครฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นพลังงานของพวกคุณก็น้อมรับไปเนาะ อันไหนที่ ไม่ตรงใจไม่ตรงจริตหรือหาคู่ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยผ่านไปเนาะ วันข้างหน้าอาจจะปี2ปีอ่ะคุณอาจจะได้เจอคู่ก็ได้อันเนี้ยเราพูดถึงในกรณีที่คนที่เชื่อและศรัทธาว่าตัวเองอ่ะมีคู่มีรักแท้ มีเนื้อคู่ที่ติดตามกันมาทุกชาติอะไรอย่างเงี้ย เราก็ส่งพลังงานดีๆพลังงานบวกๆให้กับทุกคนนะ ก็หวังว่าคลิปเนี้ย จะเป็น อีกคลิปหนึ่งที่ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกคนได้ฮีลใจให้กับทุกคนได้เช่นกัน อันไหนที่ถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์ อันไหนที่ไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านเนาะ ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ ที่เป็นแต่พลังงานบวกนะคะ ก็เพื่อ ท่านอื่นๆที่เขามาคอมเมนต์แล้วเขามาเห็นก็ เราห่วงเรานึกถึงคนอื่นมากกว่าไม่ได้เราไม่ได้นึกถึงตัวเองนะ ส่งแต่พลังงานบวกพลังงานความรักแล้วก็รักไร้เงื่อนไขให้กันและกันเนาะ ก็คลิปนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการ support ใครที่สนใจอยากปรึกษาพูดคุยในเรื่องของการปฏิบัติ ก็ทักเข้ามาทางไลน์ได้แต่ถ้าใครอยากจะดูดวงเช็คค่าพลังงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็ จะลงไว้ใต้คลิปเนาะว่ารายละเอียดจะเป็นประมาณไหน ก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ